หลังจากที่คาวบอยบอยโดนสิบล้อชนทั้งหมดสองครั้งถ้วนคาวบอยบอยเลยจำเป็นที่ต้องกลายเป็นรถสิบล้อด้วยตัวเองใช้ความเร็วของรถสิบล้อพุ่งไปข้างหน้าเอาตัวรอดจากกับดักแล้วก็วิ่งข้ามหน้าต่างไปทำให้โพลันเดินตามมาด้วยความรวดเร็วด้วยความที่เขาทำอะไรไม่ได้ในร่างเราเขาเลยต้องเป็นร่างคนแล้วพอโพลันเป็นร่างคนเราเห็นว่าอันตรายก็เลยว่าจะกระโดดข้ามหัวฮันเตอร์แล้วข้ามหน้าต่างแต่แม่งเสือกพกกั้นหน้าต่างมาแล้วทำให้กูเกือบเสียชีวิตดีที่hitbox มันรังแกทำให้เราสามารถเอาตัวรอดแล้วก็กระโดดข้ามหน้าต่างไปยังทันอยู่เห็นว่ามีแผ่นไม้คาวบอยเลยบอกว่าเป้าหมายมีพุ่งชนแล้วก็พุ่งเข้าไปในบ้านเล็กแต่ด้วยความที่เขากระโดดออกมาจากบ้านเล็กทำให้ฮันเตอร์เขาจ่าย blink มาเรามีตายยากก็เลยสวนออกมาก่อนด้วยความรวดเร็วจังหวะนี้เราก็รวบรวมลมปราณใช้จิตวิทยาใส่ dark ว่าจะกระโดดข้ามหัวฮันเตอร์หายไปทำให้ hitbox เขาไปโผล่ข้างหลังและเราก็เสด็จเข้าไปในไม้ข้างหน้าแผ่นนี้ทันและแน่นอนค่ะเขาใจร้อนมากเขาตีเข้าไปในไม้เรียบร้อย แล้วจากนั้นคาวบอยบอยก็โดนบังคับให้ย้ายเข้ามาเล่นใน environment ใหม่ที่เต็มไปด้วยกับดักและก็ภัยอันตรายข้างหน้า เราสัมผัสได้ว่าตะเกียบคู่ไม่ใช่ safe zone ของกูอีกต่อไป ก็เลยว่าจะต้องหาที่อื่น แต่ด้วยความที่โพลันเข้ามาใกล้แล้วก็กระโดดดักหน้าเราเราก็เลยว่าจะไปเล่นข้างหน้าเนาะย้ายไปบอกเลยว่าเกือบแตกกับดักมาจิ้มตูดแต่แน่นอนเราเร็วกว่าพับแผ่นไม้ไปอีกทีแสดงความเป็นอัลฟาจนวิ่งไปวิ่งมาแม่งไปโผล่ในตรงหน้าต่างอะไรก็ไม่รู้ แล้วบอกเลยเขาก็จะบีบเพราะว่า skill เขามาในที่สุดอะนะ แล้วเขาก็กลายเป็นล้อกลิ้งทับสิบล้ออย่างเราสิบล้อปะทะสิบล้อใครจะชนะ และแน่นอนกูก็โดนไปก่อนหนึ่งจึกด้วยความไม่ทันได้ตั้งตัว เขายังคงวนอย่างต่อเนื่องแต่สิบล้ออย่างเราก็ต้องใจเย็นเพราะสิบล้อตัวปลอมมันกำลังจะทำร้ายเรา เขากลายร่างกลับมาแต่ skill มันยังไม่ปลดหรือเปล่าลูกทำให้ดีดไปตอนนี้เราก็ตายแต่อุ๊ยข้างหน้าโดนกั้นหน้าต่างไปก็ล้มๆไปก่อนแล้วกันนะลูกหลังจากที่โดนปลดปล่อยมาโพลันก็ไล่ทำร้ายเราจนเราเจ็บสองจึกและด้วยความที่เขาบีบจึกของเราเราที่ลุกขึ้นมาก็ยังคงโดนตีอยู่ดี จริงๆตรงนี้ก็ถอดใจแล้วว่าแบบเออตาแดงแล้วไม่น่ามีใครมาช่วยกูหรอกแต่กูคิดผิดครับไอ้ไม่ไข่สามฟองมาจากไหนไม่รู้แล้วมาดึงกูวินาทีสุดท้ายทำให้เรามีความหวังลมๆแรงๆขึ้นมา เราจึงจ่ายตายยากเพื่อเป็นการปลุกกำลังใจแต่มันก็โชคดีที่เป็นการเอาตัวรอดจากหนึ่งจึกด้วยทำให้เรายังไม่ตายนะตรงตรงนั้น ตอนนี้เราเจ็ดเจ็ดห้าเขาโดนใบกลายเป็นล้อไม่ได้โดนแมลงผลักนิดหน่อยทำให้ตูดหนืด แล้วก็ต้องเดินช้านิดหน่อยสำหรับทางฝั่งของโพลัน และแน่นอนเราคิดว่าเรากระโดดไปที่ประตูไม่ได้แล้วเราก็เลยพับไม้แผ่นนี้ไปก่อนป้องกันแหละเราสัมผัสได้ทันมีวิ่งก็เลยกระโดดกลับมาอย่างสวยงามถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คืออาจจะยังนะ และด้วยความที่เป็นอย่างนี้แหละเราก็เลยเอาตัวรอดได้อย่างสวยงาม ตอนนี้เกมก็จบลงสำหรับเรา เกมจบคนไม่จบนะแมลงเกอบอกมันไส้พัดโพลันไปแล้วก็โดนแม่งป้อนเข้าไปในแผ่นไม้ จบจริงเถอะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราไม่อยากจะออกมาพูดอะไรแบบนี้เลย แต่เราจะมาเปิดโปงสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งกันค่ะ ไว้ไปไว้ก่อนนะคะว่าสตรีมเมอร์ท่านนี้ชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าเบลลงท้ายด้วยคำว่าแตะค่ะ เพื่อนๆก็น่าจะคุ้นหูคุ้นชื่อกันอยู่บ้างอะเนาะ พอคุณแฟนมาถึงตรงนี้คุณก็น่าจะอยากรู้ว่าแบบเออเขาทำอะไรใช่ไหม ก็ให้ภาพมันฟ้องเลยละกันค่ะ คุณสตรีมเมอร์คนนั้นเขาเป็นโรคคลั่งนอตันและสุดท้าย
พี่โนตัน อยู่
คือเขาจะไม่ทำอะไรเลย ถ้าเขาเจอนอตันเขาจะวิ่งเข้าหาเหมือนแมงหวี่เข้ากองไฟ ถึงแม้เพื่อนจะเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
อย่าหนีกูไป
เขาก็มาเดินแจ้นจีบพี่นอตันต่อเรื่อยๆ ยังคงดมเท้าเหม็นๆของแม่ง แล้วก็เลียไข่เหรอตามที่ชีแก พูด <laughs> เขาก็โดนตีอย่างเลิกไม่ได้ <laughs> เพราะ hunter เขาก็ตั้งใจเล่นเกมอะนะ เมื่อกี้เราที่เล่นเป็นคนขายของเล่นก็ตายไว ส่วนน้ำหอมเกิลก็โยน เราก็เลยต้องเอาตัวรอดให้ได้ด้วยตัวเองก่อน เราจ่ายตายยากป้องกันการ drop damage แต่ตรงเนี้ยเรายอมรับว่าน่าอาจจะโดน skill แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงโดนมือตรงนั้นได้นะไอ้เหี้ยถึงแม้เราจะล้มอยู่แถวๆนั้นคาวบอยที่อยู่แถวนั้นก็เลยช่วยช่วยคุ้มกะลาหัวให้ทำให้ hunter เขาไม่กล้าอุ้มลงมาข้างล่างโดยตรง แต่ว่าเป็นการย้ายอ้อมเราไปแทนทำให้มีเวลามากพอที่จะทำให้เราดิ้นแล้วก็หลุดออกจากมือเน่าๆของนอตันได้นะด้วยความที่เรานึกถึงจุดจุกจุดอื่นดีๆไม่ออกเราก็เลยเสด็จมาตรงที่เป็นเรือเนาะเพราะว่าด้วยความที่มันอยู่ต่างระดับ เราก็เลยกางปีกบินนะคะ บินไปหาผัวค่ะ แต่ด้วยความที่สุดท้ายแล้วผัวไม่มีก็เลยอาจจะต้องลำบากตากตะกรรมด้วยตัวเองนิดนึงอะค่ะ ตรงนี้เราเจ็บเสี้ยวไปก่อนที่จะวิ่งฉีกไปตรงอีกแผ่นไม้หนึ่ง เตรียมที่จะพับแล้วก็เอาตัวรอดจากผีนอตันโดยการกระโดดนะคะจิงโจ้เกิร์ลก่อนนี้ก็กระโดดแล้วนะคะ เข้าไปอยู่ในปงแผ่นไม้ตรงนี้ทำเป็นจะเดินออกแต่ก็พับเข้าไปสวยสวยงามค่ะ เราที่นึกอะไรไม่ค่อยออกก็เลยกลับไปเล่นบนเรือใหม่ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าเขาแค่ปาหินเชื่อมนิดเดียวเราก็จะเจ็บทุกติ่ง บอกเลยว่าแตก แต่มันก็ไม่ได้แตกหนักขนาดนั้นในเมื่อคาวบอยเขายังคงเดินซับอยู่ใกล้ๆทำให้เครื่องไหลด้วยความเร็วของเมอร์เซนคนปั่น
เพราะว่าเราอะ
แล้วถ้าถามว่าเอ้าทำไมมีแค่เมอร์เซนคนเดียวที่ปั่น
อุ๊ย
ก็เป็นเพราะว่า
อืม Excuse me.
<laughs> สตรีมเมอร์ท่านนั้นเขาไม่เคย recover ตัวเองเลย
I didn't mean to.
เอาแต่ใช้เวลาที่นอนจุบดินอะคลานหาพี่นอตันขาของเขาอยู่คนเดียว และเมื่อกี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่คาวบอยสามารถช่วยเราได้นะคะ เราก็ลงมานอนตรงนี้ก่อนเนาะทำให้พี่เขาก็ต้องแบบเอาตัวรอดจากผีนอตันกันต่อไปก่อน อยากจะดู step คาวบอยว่ามัน work ยังไงเขาก็พับแผ่นไม้ในตรงที่เขากำลังจะจัดการพอดี บอกเลยว่าก็โอเคดีนะทำให้เรามีเวลาได้ recover จนกระทั่งเขามาแตะแล้วเราก็ลุกขึ้นเตรียมบินค่ะ ด้วยความที่เราลุกขึ้นมาเดินต่อหน้าต่อตาเขาเขาก็คงแค้นอยากอะไรเราแหละ เมื่อกี้เราตายยากแต่ก็เป็นตายยากตายยากหลบทั้ง damage แล้วก็เชือกเพื่อนทำให้เราต้องบินวนออกมาก่อน ซึ่งก็ไปไหนไกลมากไม่ได้ในเมื่อมันไม่ได้สูงมากอะเนาะ ตรงนี้เราตัดสินใจที่จะเข้าไปเล่นตรงนี้ แต่ก็เข้าไปไม่ทัน ก็เลยสิ้นแม่งตรงนั้นเลย คลานเข้าไปในแผ่นไม้นึกอะไรไม่ค่อยออก แต่ว่าตรงนี้เขาไปน่าจะ hook ยากหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาคนนี้ค่ะ เขาก็เอาเราออกมาอย่างสวยงามนะคะ จับไปวางสักตรงหนึ่ง แต่ก็อาจจะยังในเมื่อเชือกเขาน่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะ ก็ดูกันไปก่อนว่าเขาจะวนได้นานขนาดไหน ตรงนี้เขาเจ็บเสี้ยวมา แต่ก็ไม่ได้เป็นภาระอะไรเขามากในเมื่อเขาสามารถล้างแค้นพี่นอตันค่ะ
อย่างสวยงามนะคะ
สตรีมเมอร์ท่านดันคนนั้น เขาไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เขาเอาแต่คลานคลานคลานหาพี่นอตันค่ะพี่นอตันค่ะ จนเขาก็กำลังจะเลื่อนหมดตัว
พี่โนตั้ง
และด้วยความที่นอตันเห็นว่าเขาโยนก็เลยจัดการคาวบอยจนสิ้นซาก
หรือว่า พี่ถึงที่แล้วนะ
และสตรีมเมอร์ท่านที่ชื่อขึ้นต้นด้วยคำว่าเบลลงท้ายด้วยคำว่าแตดเขาก็เลือดหมดตัวแล้วนะคะ เขาแห้งไปแล้วค่ะ เราที่โดนจับนั่งกับเพื่อนๆอีกสองคนที่อยู่ในทีมก็เลยบอกโอ้ พวกกูต้อง login และไอ้เหี้ยจะปล่อยให้เป็นเกมแพ้โง่ๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาด เราจะมาดูวิธีการพลิกเกม tier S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  นะคะทุกคน ก่อนอื่นเลยเมอร์เซนที่ปั่นมาประมาณ สามร้อย เครื่องก็ออกมาจากเครื่องปั่นไฟสักทีแล้วก็ช่วยเราออกจากบุญบั้งไฟพญานาค เขามีแผนว่าจะต้องไปช่วยคาวบอยต่อหลังจากที่คาวบอยโดนจับไปอะนะ แต่ด้วยความที่นอตันอ่ะเขาต้องการตัวเรามากกว่าที่เขาต้องการตัวเบล เขาก็เลยมาไล่สตืบเราเลยนะ เราเห็นว่ามีจิงโจ้ item วางที่อยู่ตรงพื้นตรงนั้นก็เลยเก็บออกมาก่อน เพราะว่าเขายังไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้นนะ เราใจเย็นเก็บไว้ใช้ในตรงที่น่าจะคุ้มกว่าดีกว่าเนาะ ตรงนี้เขาปา pickaxe ไปซึ่งทำให้รู้ว่าไม่มี skill พุ่งตามเรามาแล้วล่ะเนาะ เราก็เลยกางปีกบินไปหาผัวเลยค่ะ แต่ผัวไม่มีเหมือนเดิม ก็ขึ้นไปตรงนี้จนเขาก็ต้องอ้อมมา เราคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเอายังไงต่อในเมื่อเราไม่สามารถบินได้แล้วนะ ก็เลยต้องตกมาตรงนี้ก่อน แต่ด้วยความที่อยู่ข้างล่างนอตันไม่สามารถปา pickaxe มาตรงบันไดไม่ได้ช่วยบันไดไม่ได้ช่วยไม่ได้ และตรงนี้เราก็กลับขึ้นไปข้างบนต่อ บอกเลยว่าวนกันต่อยาวๆ วิ่งมารังควานคาวบอยนิดหน่อยหวังว่าจะไม่เป็นไรพี่แกบอกชิบหายแล้วมาทำไมเครื่อง แต่ว่าเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรมากตายยากสวนหลบออกไป จังหวะนี้เรากลับมาตรงที่เป็นอันตรายสำหรับเราในเมื่อเราอยู่ตรงบันไดเราก็เลยปาล่อ pickaxe ไปที่บันไดแล้วจากนั้นก็ตายยากออกมาตรงนี้ แล้วเราก็หลอกให้เขาตีซึ่ง hitbox เขาก็ไม่ถึง จังหวะนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวิแล้วนะคะ ก็กลับไปบนที่สูงกันต่อเนาะยังไม่ชัวร์บินได้ไหมซึ่งพอบินได้เนี่ยก็ทำให้นอตันต้องไล่อีกนานเลยเพราะแม่งยื้อนานกันมากๆและด้วยความที่เมอร์เซนเห็นว่าเครื่องมีโอกาสไหลทันหลังจากที่คาวบอยเป็นคนที่เริ่มช่วยปั่น เขาก็เลยวิ่งมาแจ้นเพื่อที่จะช่วย support เรา พี่ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผัวเรา แต่ถ้าเขามาซับเราขนาดนี้เขินไหมเขินค่ะ <laughs> เขาก็โดนไปก่อนจึกนึงเนาะ แล้วเครื่องมันก็ค่อยๆไหล แต่ด้วยความที่นอตันสัมผัสได้ว่าเครื่องแม่งไหล เขาก็เลยเปิด door ไปหาพี่คาวบอยเลย พี่คาวบอยที่ตกกระจายก็ตกลงมาจากบ้าน แล้วก็เหมือนต้องพยายามหาที่เล่นกับพี่นอตันต่อ แต่พี่นอตันก็พังไม้ใน map แม่งจนเกือบหมด ก็ทำอะไรไม่ได้มากสำหรับทางฝั่งของคาวบอยที่ไม่มีเชือกนะ ก็พยายามจะเจ็ดซองแต่ก็ไม่ work จ้า เราที่เยียวยารักษาแผลใจกับพี่เมอร์เซนก็เลยต้องเข้าไป take action คนหนึ่งไปปั่น คนหนึ่งไปช่วยพี่คาวบอยบอยที่อยู่ระยะสุดท้าย บอกเลยว่าพี่เมอร์เซนตั้งใจจะดึง ซึ่งเขาก็มีลีลาท่าทางอะไรทำให้พี่เมอร์เซนโดนหนึ่งแผลเต็มๆ และด้วยความที่เขาเห็นว่าเรากำลังจะไปซ้ำเครื่องก็เลยมาซ้ำเราต่อ แต่บอกเลยนะว่าครั้งนี้กูแค้นมากแล้วกูจะจัดการมึงให้ได้เลย ตรงนี้เราโดนตีเป็นหนึ่งจึกแต่ด้วยความที่ฮิวกันมาก่อนแล้วก็เลยยังไม่ได้เป็นอะไรมาก แล้วเราก็วิ่งออกจากเครื่องเลยหวังว่าจะได้โบยบิน บอกเลยว่าถ้าให้ฉันบินนะฉันจะบินไกลแล้วก็นานแล้วก็น่ารำคาญมาก แต่ด้วยความที่เป็นอย่างนั้นเขาก็เลยตัดใจจากเราแล้วไปหาพี่เมอร์เซนแทนคาวบอยที่หลุดรอดออกไปก็มานั่งคุ้ยขยะหาเศษอาหารไปทางชีวา ซึ่งเขาก็ได้ปืนของเล่นคาวบอยที่พกปืนเขาก็มีความมั่นใจคิดว่าตัวเองเป็นผู้เล่นวาโลเก่าก็เลยเดินหาพี่นอตันขาเลยพร้อมกับปืนในมือ และด้วยความที่นอตันหลงกลก็เลยโดนยิงแม่งจนหน้าแหกบอกเลยแต่ขณะที่เขากำลังโดนลูกโม่เล่น เราก็เตรียมเครื่องจนสำเร็จแล้วนะคาวบอยที่เห็นเป็นอย่างนั้นก็ไม่ได้ยืนชิดอะไรหวังว่าจะให้โดนตีมือซึ่งก็โดนตีมือไปแล้วทุกคนก็ไปตามทางของตัวเอง เราก็ว่าจะไปประตูโดยการบินไป และด้วยความที่คาวบอยอยู่อยู่แถวๆนี้ แล้วก็มีท่อก็อาจจะลุ้นได้ว่ามีโอกาสลงท่อไหม แต่ด้วยความที่นอตัน late game กับเรือมันก็โหดร้ายเอาเรื่องอยู่ก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันว่าจะไปยังไงตรงนี้เขาตายยากมาสวยแต่ก็เฮ้ยเฮียมึงยังไม่ตายได้ไงวะใช่แล้วคาวบอยแม่งเอาตัวรอดเท่จัดแม่งหน้าหวีดกว่านอตันอีกกูก็ไม่เข้าใจสตรีมเมอร์แถวนี้นะงงมากเลย พี่แกก็ยังคงต้องวนเวียนต่อเพื่อจะเอาตัวรอด แต่ก็ยากอะเพราะว่ามันไม่มีไม้อะไรให้เล่นมากตรงเรือ เรากับเมอร์เซนที่อยู่ถึงประตูก็ออกกันไปได้อย่างปลอดภัย เก็บไว้ให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะคะ แล้วก็อย่าเป็นสลิ่มของ วันนี้แอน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 อยากจะไล่นักเขียนนิยาย แต่ว่าด้วยความที่เป็นนักเขียนนิยายที่เขาไล่แม่งก็เลยจะลำบากนิดนึงแล้วถ้าคิดว่าตัวเดียวมันไล่ลำบากไม่พอ อย่าให้มีเป็นตัวที่สองเพราะมันจะน่ารำคาญชีพหาย และด้วยความที่แม่แอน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 โดนสองลุมหนึ่งเขาก็เลยมาสนใจหนึ่งที่แปลว่ากู แล้วกูที่ไม่อยากตายก็ต้องกระเสือกกระสนหาทางรอดด้วยตัวเองทั้งที่ skill ก็เพิ่งใช้เพื่อป้องกันเพื่อนของเราไปดีที่ hitbox แม่งเอ๋อตีไม่ทะลุแผ่นไม้ทำให้เรายังมีเวลาในการเสด็จไปถึงสักตรงนึงเขาพยายามจะกระโดด drift มาหน้าชนไปทางหน้าต่างเรากลัวนึกว่าโดนตีก็เลยสับร่างออกไปก่อน เห็นว่ามีหน้าต่างตรงนี้เรากะจะเข้าไปข้างใน ซึ่งเขาก็ไม่มี skill อะไรใช้เพราะอะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้แม่งพกอะไรมา แต่ว่าด้วยความที่เขาเห็นอีกคนที่บาดเจ็บอยู่เขาเลยกลับซ้ำคนที่บาดเจ็บ แต่บอกเลยว่าอาจจะยังมีการสลับร่างออกมาเพราะไม่อยากโดนแมว และบอกเลยว่าจังงันกันมากไล่ตามนักเขียนนิยายสองคนมัน is a really big pain in the ass ถ้ามึงไม่พกกอทอง ซึ่งยินดีด้วย ไม่มีอะไรสามารถช่วยมึงได้ <laughs> นักเขียนนิยายทั้งสองคนแม่งใช้สมองก้อนเดียวกันแม่งก็เลยมายืนดูสมุดพร้อมกัน แต่ไอตัวที่มันบาดเจ็บก็โดนตีแล้วก็เสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา ถึงแม้ไอ้นักเขียนนิยายมันจะจังไรชิบหาย แต่มันก็มีความยุติธรรมอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นมันจึงสลับร่างกับแม่แอนนั่นนั่นแอนและพยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนหลบร่างแมวหลบ hitbox หลบทุกสิ่งทุกอย่างกระโดด drift มาหวังจะให้แอนนั่นแอนตีเก้าอี้อาจจะยังโดนกูจริงๆแต่ไม่เป็นไรรูดเพื่อนออกไปอย่างสวยงามครับ จะสวยกว่านี้ถ้ากูไม่โดนซ้ำไม่สัตว์แต่แค่นี้มันก็มากพอแล้วที่จะทำให้เครื่องมันร้องว้าวเอาละถ้าคุณไม่อยากจะไล่ผมที่อยู่หลังแผ่นไม้ก็ต้องไปไล่นักเขียนนิยายตัวนั้นที่มันมี skill ซึ่งสลับออกมาแมวก็เป็นหมัน แล้วพอพยายามจะเปิด door ไปดักหน้าบอกเลยเขาก็ไหวทันตัวแล้วก็โดดออกไปแล้วอ่ะในขณะที่นักเขียนนิยายอีกคนกำลังจะสิ้นใจเพราะโดนแมว เราที่อยู่แถวนั้นก็เตรียม standby รอสลับออกให้เพื่อไม่ให้เขาเป็นอะไรไปเพื่อนรักเราจะไม่ทิ้งกัน และด้วยความที่เขานึกว่าเขาจะตีเราก็เลยสลับออกมาก่อน แต่ก็เป็นเวลาที่มากพอทำให้เขา drift มาแล้วแมวมันไม่จังงังอ่ะไปตีพี่นาอิบแต่จนแม่แอนไปตีเกียร์ใหญ่ๆของพี่นาอิบจนเขาต้องรีบวิ่งออกไปก่อนที่เขาจะล้มลง และเราก็วิ่งออกไปตรงประตูเพราะกลัว และด้วยความที่เพื่อนมีสมุดก็เลยสลับออกมาให้แอนอยู่ห่างจากประตูอีกที ก็ออกกันหมดจบบริบูรณ์จ้า เอาล่ะพวกมึงวันนี้ก็อยู่กับทุเรียนเกิลซึ่งวันนี้ทุเรียนเกิลก็น่าจะซวยในระดับหนึ่งเพราะว่าเพื่อนล้มเร็วแล้วก็ล้มห้องใต้ดินทำให้ทุเรียนเกิลที่เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีหันหลังออกจากห้องวี เอาก็เรื่องอะไรกูต้องเข้าไปช่วยในเมื่อกูไม่มี skill ช่วยแล้วก็ไม่ได้ปกไทยลงไปก็ตายคู่ และด้วยความที่เห็นเป็นอย่างนั้นอูชางก็เลย blink มาพยายามจะเอาแผลเราซึ่งเป็นไปไม่ได้ถ้าเราไหวตัวทัน ด้วยความที่เห็นว่ายังเอาแผลไม่ได้ก็เลยจ่ายร่างดำมาพยายามจะตีเราแต่แน่นอน เขาก็เลยป้ายเพราะว่าทุเรียนเกิลรู้ทัน ตรงเนี้ยเขาพยายามจะกระดิ่งมา เราที่เห็นเป็นอย่างนั้นก็เลยตดใส่เขา แต่เขาก็ไม่ได้โดนเอฟเฟกต์จากการตดอะไรของเรามาก และเขาก็เลือกที่จะเปลี่ยนเป้าหมายในเมื่อนอนน้อยเกิลเข้าไปช่วยนอนน้อยเกิลที่โดนจับอยู่ในห้องใต้ดิน ก็นั่นแหละก็ปล่อยเขาช่วยกันไปแล้วกันเนาะนอนน้อยเกิลทั้งสองคนก็ตบตีกับอูชางจนนอนน้อยเกิลเสียชีวิตไปคนนึง เราที่เห็นว่าอูชางน่าจะมาจ้ำเรา เราก็เลยรีบกด teleport ไปก่อน ซึ่งเมื่อกี้แม่งก็เป็นวินาทีเสี้ยววิสศาสตร์กูขนหัวลุกเลย อยู่กับฟาโล ฟาโลแบบไม่รู้เรื่องปั่นไฟอย่างเดียว กูที่ตกกระจายก็เลยรดน้ำต้นไม้ประชดชีวิตด้วยความที่เขาเอาเราไม่ได้ก็เลยต้องมาเอานอนน้อยเกิลที่เพิ่ง ออกมาจากห้องวีหมาดๆอะนะ ชีก็ไม่ได้จุกแย่แต่ก็ให้รู้แล้วกันว่าชีแม่งเสียชีวิต และด้วยความที่แม่งเสียชีวิตนั่นแหละกูเลยต้องเข้าช่วยเหลือเพราะว่าพอถ้าฟาโรไปดึงเราจะชิบหายด้วยกันหมดตอนโดนตีก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะไม่มีอะไรให้คิด แล้วจากนั้นก็ดึงนอนน้อยเกิลออกมาตดไว้หวังว่าจะฮิวนอนน้อยเกิลเพราะกูต้องมาก่อนแต่แม่งโชคดีรอดตายเราก็เลยทำอะไรไม่ได้นอกจากแบบ เปลี่ยนแรงลาวีทั้งเซอร์ทั้งฮันกลายเป็นแรงช่วยให้เพื่อนเอาตัวรอดไปพร้อมๆกันนี่แหละ เราก็เลยทำตัวเป็นอาญาแล้วก็ขี่คอนอนน้อยเกิลนะด้วยความที่นอนน้อยเกิลคนนี้ไหวตัวทันเขาก็เลยกดแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะตอนที่เขาจะตีพอดีซึ่งก็หลบมาได้ในระดับหนึ่งแต่ด้วยความที่มาถึงตรงนี้แล้วเอ่อ hitbox แม่งโง่แม่งก็เลยเสียชีวิตด้วยความที่ดิฉันเจ็บฉันก็เลยต้องไปปั่นไฟและก็ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ฟาโลเข้าช่วยเหลือเพื่อนอย่างเลิกไม่ได้ และชีก็มีลูกเล่นนะ มีการแบบเอาร่างปลอมส่งเข้าไปในโรงพยาบาลเพื่อเตรียมที่จะหลอกดึงนอนน้อยเกิลแต่ด้วยเหตุผลบางประการแม่งดึงกันออกมาอย่างประสบความสำเร็จ โดยการที่ฟาโลลงมานอนจุบดินอีกทีหนึ่งและด้วยความที่เครื่องสุดท้ายตอนนี้ค่อนข้างเยอะเหลือแค่เรากลับไปซ้ำให้ทันเราน้อยเกิลก็พยายามจะเอาตัวรอดแต่ด้วยความที่ ping แดกตูดแม่งก็เลยไปไหนไกลไม่ได้ แต่โชคดีมากๆเหมือนกันที่อูฉางเขาโลภมากเลือกที่จะกลับไปซ้ำฟาโรเลดี้ก่อน เครื่องมันก็เลยติดทัน แต่สุดท้ายแล้วในฟ้าก็มีฝนฟาโรเลดี้คิดว่าตัวเองวิ่งเร็วมาก แต่ก็ไม่ได้เร็วเท่ากระดิ่งที่มันยิงเข้ามาตรงหน้าทำให้เสียชีวิตต่อหน้าบ้านเล็ก อยู่ใกล้ประตูอีก oh my god ทำให้เรากับนอนน้อยเกิลต้องไป standby อีกประตูนึง แต่ด้วยความที่เราสัมผัสได้ว่าแม่งโสนแน่ๆ กูก็เลยไม่ไปทันทีปล่อยให้แม่งกดประตูอย่างสบายใจเฉิบแล้วกันนะ และนี่คือผลกรรมของการไม่ยอมแหกตาดูไม่ยอมแหกตาดูจริงๆ ก็แหกตาดูแล้วแหละแต่เขาไม่นึกว่ามันน่าจะเทมามั้งเราที่แอบอยู่แถวๆกลาง map ก็เลยว่าจะเลื้อยไปช่วยฟาโลที่อยู่บนเก้าอี้ซึ่งก็ดึงออกมาได้ฟาโลถ้ามึงอยากจะเปิดมึงเปิดไปเลย กูไม่เปิดไม่เอาไม่ทำไม่ช่วย กูเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารีสัสๆและด้วยความที่เป็นอย่างนั้นฟาโลเลดี้ก็จะหลอกพี่อูฉางว่าแบบอุ้ยฉันวิ่งไปทางบ้านเล็กนะ แล้วก็มาเนียนกดประตูต่อแต่ด้วยความที่ระยะมันหลุด <laughs> ชีแกก็เลยโผล่หน้าต่อหน้าต่อตา hunter แล้วก็ตายเสียชีวิต โอ้ยแต่ด้วยความที่ทุกคนกำลังจะตายอะเนาะเราก็เลยรอท่อว่าจะรอท่อเพราะคิดว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดกูก็ลุ้นจนเยี่ยวเล็ดเลยว่ามันจะเห็นกูไหมซึ่งเขาก็เห็นแหละแต่เขาทำเป็นไม่เห็นเนาะแล้วก็เดินกลับไปเฝ้าท่อ ซึ่งเราก็คิดว่าเราเนียนมาโดยตลอด เนียนมากๆ เนียนจนแบบอุ้ยมันมันไม่เห็นเราแน่นอนเว้ยจนกระทั่งเขาเห็นเอ่อ ลูกโป่งอนามัยลอยอยู่กลางอากาศเหลืองๆเขามอง <laughs> เขารู้เขาเลยเสกล่มไป แต่ด้วยความที่เรามีเชิงยืนอยู่ตรงแผ่นไม้เขาเลยไม่กล้าแบบวับมาเพราะถ้าวับมาเราก็พับแล้วก็วิ่งไปที่ท่อทันนะเนาะ เอาละก็รอจนตาแดงหมด สุดท้ายเฮียแกก็เมตตาทุเรียนเกินมานะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่เราเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารี มักส่งผลดีต่อเราอยู่เสมอ จบ วันนี้พ่อหนุ่มอนิเมะบอย มีธนูเกิลยืนคุ้มกะลาหัวทำให้ผีพายน้ำที่กำลังไล่ตามพวกเขาต้องถอยไปข้างหลังเพราะความจังงังในธนูของเรา เราเห็นว่าเขากำลังว่ายน้ำด้วยความรวดเร็วเราก็เลยกระโดดถีบหน้าเขาไปก่อนจนชีจังงังสักพักใหญ่ๆเลยก่อนที่จะมีสติไปไล่อนิเมะบอยของเราอีกครั้ง และด้วยความที่อัลฟาคนนี้จะไม่ปล่อยให้ Animal Boy ลงไปนอนร่วงง่ายๆ ก็เลยจ่ายตายยากไปก่อนไม่งั้นกูเจ็บ แล้วด้วยความที่เขากำลังจะอุ้มเราก็เลยง้างรอเลยค่ะ ด้วยความระแวงเขาเลยไล่พยายามจะทำร้ายเราเรากระโดดถีบไปอีกทีป้องกัน damage และเขาก็กลับไปจัดการในสิ่งที่เขาควรจะจัดการ อย่าเคลื่อนไหวฉันฉันจะช่วยคุณใช่เลย โอ้เย่แล้วจากนั้น Animal Boy ก็หลุดตาม step เข้าไปในหลังแผ่นไม้แล้วก็ตายเหมือนเดิมค่ะ แต่อย่าไปคิดมากค่ะธนู girl alpha หญิงอย่างเราก็จะไม่ปล่อยให้น้อง Animal Boy ตายง่ายๆแน่นอน ตอนอื่นเลยเราก็ต้องมา recover นะคะ เป็นการยื้อเวลาให้เขาแบบสนใจหลายๆตรง เขาจะได้แบบรอ cooldown ธนูอะไรอย่างงี้กลับมาด้วยเนาะ ซึ่งตอนนี้ธนู cooldown ก็มาแล้วนะคะ แล้วก็ง้างเลย พอเขาเผลอก็ยิงไปแบบไม่คิดอะไรมาก แต่ด้วยความที่คราวนี้เขาก็โดดข้ามแผ่นไม้ที่ถูกพับไว้แล้วทำให้มีเวลามากพอที่จะไปตรงอื่นนะคะ ถึงแม้ว่าจะยื้อมาได้นาน แต่ก็ไม่ทันเครื่องที่มันกำลังค่อยๆไหลแบบชาติหน้ากว่าจะ เก้าสิบเก้า อ่ะ เราก็เลยไม่ทันได้จุดทันทีนะ เพราะเขาอุ้มเพื่อนมาเลย แล้วก็พยายามจะล้อมน้ำเรา แล้วก็พยายามจะทำร้ายเราอีก คือเลิศนะ แต่ตอนนี้เราเดินไปหนึ่งจึกอย่างเลือกไม่ได้ เก้าอี้ที่มีอยู่ใกล้ก็เลยจะนั่งไปแถวนี้ไปก่อน แต่ด้วยความที่มันยังมีอีกประมาณ สองสาม ชีวิตทำให้การเตรียมเครื่องสุดท้ายไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะ เพื่อนเข้าไปช่วยเลยแบบไม่คิดอะไรเนาะ แล้วด้วยความที่ชีกลับมาโฟกัสเครื่อง คนที่สุขภาพดีก็เลยจะวิ่งแทงเข้าไปก่อน แล้วเราที่เจ็บอะก็จะระแวงนิดนึง เพราะถ้าเราเปียกเราล้มไปเลยมันจะแย่ สุดท้ายบาเมดก็รวบรวมความกล้าแล้วก็เป็นคนจุดค่ะ และด้วยเหตุการณ์ประการนั้นเขาก็เลยไม่มีกำลังใจในการเล่นละ จบแล้วกัน เฮ้ยพี่คะหนูเป็น เอฟ ซี ลมตดเกิลนะคะด้วยความตกใจก็เลยบอกว่าไม่ใช่ แต่ในใจเราก็รู้แล้วเราต้องโชว์ให้น้องดูว่าลมตดเขาเล่นกันยังไง ด้วยความที่อยากแอค เอฟ ซี ก็เลยหยิบคาวบอยมาแบบไม่ได้สนแต่อะไรเลย ไม่ได้สนด้วยซ้ำว่ามันจะแพ้ทางอะไรหรือไม่ ไม่ได้สนใจว่าสภาพแวดล้อมมันเอื้ออำนวยกับการหยิบคาวบอยหรือไม่ จังหวะนี้ mechanic skin เป็ดก็โดนผีพลังกำแพงไล่บุรี และด้วยความที่ชีค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ดูคลิปของลมตดเกิลมา ชีก็เลยมีความสามารถดักไม้ได้นะ และเราที่เห็นว่าเฮ้ยนี่มันลูกศิษย์กูชัดๆเลยนี่หว่า ก็เลยวิ่งไปซับเลยตะกี้ดูเหมือนว่าน้องเขาจะเผลอนะ เพราะด้วยความที่ hunter ง้างตีมา ชีที่พยายามจะดักก็เลยลงกลิ้งกระเด็นไปอยู่ที่พื้นเลย ถึงแม้ว่าผีพลังกำแพงจะทำตัวเป็นซินเดอเรลล่าไม่อยากให้เราเข้ายุ่งหรือว่าเข้า hook ช่วยเพื่อนเนี่ย เราก็อ้อมหลังไปอยู่ดี จากนั้นก็ดึงเพื่อนออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะ ตอนแรกว่าจะเอาขึ้นไปไว้บนที่สูง แต่ตรงนั้นนะมันมีห้องใต้ดิน หรือเปล่า มองไม่ทันก็เลยว่าจะเอาไปวางอีกตรงก็เลยจับน้องขึ้นไปวางบนที่ราบสูงก่อนนะ และในจังหวะนี้นักข่าวเกิร์ลก็พยายามจะมาซับด้วย แต่ว่าเขาดูเหมือนว่าจะแทงลูกไป ไม่นานมากคาวบอยก็โดนกำแพงบาดดาก และด้วยความที่โดนกำแพงบาดดากฮีแกก็เลยโดน distract ทำให้ตอนที่เขาพยายามจะอุ้มเพื่อน พลาดตอนที่จะ hook ออกมา ซึ่งมันก็เป็นผลเสียทำให้น้องต้องนั่งเก้าอี้แบบเลือกไม่ได้ไปก่อนด้วยความลีลาและความอยากจะแอคของกูกูเลยไม่รีบเข้าไปดึง mechanic ที่นั่งอยู่ตอนนี้ทำให้ผีพลังกำแพงเริ่มเล่น Minecraft สร้างบ้านต่อหน้าต่อตาเราจนเราไม่รู้จะเข้าไปดึงยังไงด้วยความขี้แอคของกูเกมมันก็เลยจะดูเหมือนจะชิบหายแต่ก็ไม่ได้ชิบหายขนาดนั้นในเมื่อนักข่าวพยายามจะมาแก้สถานการณ์ถึงแม้ว่ามันจะไม่ทัน phase แต่มันก็เป็นการช่วยออกมาที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จอยู่เพราะมีการติดธงติดไทอะไรให้เรียบร้อยเลยเรายังคงสามารถรังควาน hunter ต่อได้หากเพื่อนตั้งสินใจที่จะปั่นไฟเครื่องสุดท้ายให้เพราะนี้ก็ค่อนข้างอยากจะแก้มือนะแล้วก็ไม่อยากทำให้ เอฟ ซี ผิดหวัง เออ ตอนนี้เราก็เลยวิ่งเข้าไปเตรียมที่จะซับน้องผู้หญิงตาดำๆเลยนะ ถึงแม้ตอนนี้จะมีมามาเซลนอนพื้นอยู่ทั้งสองคน เราที่เห็นว่าท่าไม่ดีก็เลยรีบใช้กำแพงตรงนี้ไปก่อนก่อนเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้เพื่อที่จะปิดกั้นการลักพาตัวน้องผู้หญิงไปกินที่บ้าน เอาล่ะเขาอุ้มน้องมาละ แล้วจากนั้นเราก็ง้างลอกอ่ะอ่ะเชื่อเชื่อด้วยนะ มีมีความแบบเชื่อคนง่าย แล้วพอเชื่อคนง่าย เราก็เลยขโมยไปเลยสำหรับทางฝั่งของน้อง Mechanic อะก็ปล่อยวิ่งยาวเลย แต่ก็ดูเหมือนจะวิ่งยาวไม่ค่อยได้หรือเปล่าในเมื่อตอนนี้มีคนมาบล็อกตูดให้อีกที อ่าแต่เขาไม่สนใจว่ะ ผีพลังกำแพงก็เลยต้องโซนเครื่องก่อนจนกระทั่งคนปั่นตัวเกือบแตก และนักข่าว girl ที่เดินตามเป็นหมาชิวาว่าก็ดูเหมือนจะโดนสะบัดร่วงไปแล้วนะคะ ตอนนี้เอาล่ะถึงแม้เราจะแบกผู้หญิงหนีผีได้เป็นคนที่หนึ่ง แต่คนที่สองน่าจะไม่รอดน่าจะโดนจับคืนทิ้งไปก่อน แล้วที่เห็นเป็นอย่างนั้นก็เลยปล่อยฮิวในระยะใจเต้นนี่แหละ เพราะว่ากูชอบความท้าทาย ในขณะที่เราเพอแมงสาบ girl ก็เข้าไปช่วยนักข่าว girl จนทั้งคู่ก็หนีเอาตัวรอดไปได้เป็นพลัง girl girly girl ด้วยความที่ผีพลังกำแพงเห็นว่าท่าไม่ดี ต้องจัดการไม่แมงสาบก็นักข่าว girl ไม่ก็คาวบอยแล้วก็ Mechanic เขาก็เลยเริ่มที่จะ เริ่มไล่บี้ทุกคนด้วยพลังกำแพงของเขาอีกครั้ง เขาสับจออย่างโหดจนกูไม่รู้จะ pan ทำไมมันปวดหัวนะ Mechanic ที่หลุดรอดไปได้ก็เลยจะเป็นคนสตาร์ทเครื่องใหม่มาเลย เพราะว่าไอ้สามตัวที่อยู่ในแมตช์ไม่น่าปั่นด้วยความที่เขาโซนไปโซนมาทำให้เครื่องนี้ที่หลุดรอดระยะการโซนของผีพลังกำแพง โดนเตรียมอย่างสำเร็จโดย Mechanic แต่ด้วยความที่เขารู้ตัวทันและเสกกำแพงมาทันท่วงที Mechanic ก็เลยโดนจ้วงไปหนึ่งจ้วงตกใจมากชีสี่คูณร้อยออกจากเครื่องไปประตูเลยหวังว่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาจุดที่ไม่ใช่ตัวเธอเอง เราที่นึกว่าเครื่องมันเตรียมแล้วจริงๆ ก็เลยมาปั่นล่อต่อหน้าแม่ง ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจในเมื่อเขาสามารถกักขังหน่วงเหนี่ยวโหด Mechanic ได้ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามึงจะจับ Mechanic ไปทำ เค เอฟ ซี มึงขังโหดชิบหายโอเค แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรในเมื่อมีพลังงานลับบางอย่างทำให้เครื่องติดขึ้นมาได้ อาจจะเป็นวิญญาณของผีไม่มีหัวที่อยู่ในแบบนี้ หรือว่าหมาที่วิ่งไปวิ่งมาในสนามเป็นคนจุดก็ได้ แต่ถ้ามันยืนนิ่งขนาดนี้ น่าจะมีวิญญาณลับอะไรสักอย่างโดยความที่คาวบอยหัวคอยเป็นห่วงเพื่อนอยากจะเยียวยาเพื่อนไม่ให้กลายเป็น เค เอฟ ซี ก็เลยมาฮิวเพื่อน หลังจากที่ผีพลังกำแพง ต้องโซนทั้งประตูแล้วก็โซนทั้งคน เอาล่ะเขากักขังนนแนวโหดแต่หารู้ไหมว่าบ้านนี้มันโปร่ง แต่ Mechanic ก็เป็นห่วงแค่ไม้แผ่นนี้และอยากจะเข้าไปเล่นไม้แผ่นนี้เหลือเกินจนกระทั่งตายยากออกมาข้างนอก แล้วก็ดักจิตวิทยาสายดากต่อแต่โดนดากสายด้วยตัวเอง ชีก็เลยลบไปแบบเลิกไม่ได้อีกแล้ว เอาละด้วยความที่ตรงนี้เขามีโอกาสขังเราโหดเราก็เลยมาอยู่ข้างในเลยนะ เตรียมที่จะ hook แต่ถ้าแบบเล่นกำแพงนานก็จะฮิวเลยละกันนะ
เออไม่ได้ร้านเอ้ยอันนั้นไม่ได้ร้านเอ้ย
โอเคเขาโกรธแล้วเขาเขาไม่ให้นะคะ แล้วเราก็เลยออกมาก่อนรับสายแล้วจากนั้นก็ one tap กำแพงไปอย่างสวยงาม ชีแกด้วยความที่อยู่ในระยะสุดท้ายก็เลยตาย ถึงแม้เราจะปกป้อง skin Mechanic เค เอฟ ซี ไม่ได้ตอนนี้เรายังมีภารกิจอีกอันที่ต้องทำตามนะคะ ก็คือเอาตัวรอดค่ะ และด้วยความที่อัลฟาโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวโหดแยกกับ เอฟ ซี ที่ยืนมองหน้าอย่างน่าสงสาร เราก็เลยว่าจะออกไปแต่ด้วยความที่เราเป็นจ่าฝูง เราก็เลยกระโดดมาจ่าฝูงจะไม่มีวันสนใจกำแพงที่กักขังหน่วงเหนี่ยวความรักระหว่างเรากับ เอฟ ซี ไอ้เหี้ยโคตรเบียวจบเถอะบ๊ายบาย